และนี่ครับผมได้รางวัลมา 500 บาท ผมมีกิจกรรมดีๆ มาบอกต่อเพื่อนๆครับ โดยกิจกรรมนี้เป็นของ TrueMoney Wallet ซึ่งเขาได้ทำการแจกเงินของรางวัลต่างๆ นั้นก็คือกิจกรรมโกโกวาแล้วถ้าใครยังไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมนี้ให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าลิงก์ตามที่ผมบอกแล้ว จะเข้ามาหน้านี้แล้วให้ทำการ กดไปด้านล่างคำว่าเริ่มช่วยเพื่อน พอในหน้าต่อมาก็ให้เพื่อนกดเริ่มช่วยเพื่อนอีกครั้ง และในหน้านี้มันจะให้เรายืนยันว่าเรามีตัวตนอยู่จริง ๆ โดย TrueMoney Wallet จะโอนตังมาให้เรา 0.01 บาท แล้วมันก็จะให้เราโอนต่อให้เพื่อน 0.01 บาท เมื่อสำเร็จแล้วเราก็จะได้รับหัวใจนี้มา หัวใจนี้ใช้เล่นเกมได้เงิน 5-100 บาท และสำหรับวิธีที่จะได้รับหัวใจเพิ่ม ให้เพื่อนๆกดคำว่าเริ่มช่วยเพื่อน และคัดลอกลิงก์ลงในช่องทางต่างๆ เช่น Facebook หรือ YouTube และนี่ครับผมได้รางวัลมา 500 บาท และสำหรับวิธีที่จะได้รับเงินรางวัล 500 บาท เพื่อนต้องทำการชวนเพื่อนให้ครบ 100 คน โดยผมจะมีวิธีครับให้เพื่อนเข้าไปโพสต์ลิงก์ลงในกลุ่มต่างต้องเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการหาเงินเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีอีกรางวัลหนึ่งครับ เมื่อเพื่อนๆชวนเพื่อนครบ 1,000 คน เพื่อนก็จะได้รับเงินรางวัลมาตั้ง 5,000 บาทเลยนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอครั้งนี้ก็จบแล้วครันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกครับขอบคุณครับ